โอ้โสวยที่ซ้ำกันเลยเนาะมอมกับบุญเนี่ยบ้าจังว่าซ้ำเกันเนาะเอาติดก็นี่เล <c oughs> สบายดีเรื่องบุญเ <c oughs> ด้อโดยสบายดีเอาไปกวาดละมอนนะวัดอะไรเหมือนนั้นนะเราเอาไยาไปกวาบุญก็แต่งโตวสวยขนาดานี้เนาะ <c oughs> เป็นแบนเลย, <c oughs> ส,ยสุดยอดสุดยอดยันเข็มเนาะยันหมอเนาะมื่อวานนี้วรัทเอาทรายเข้ามาส่งเนาะสั่งซื้อทรายจะดซเริ่มต้นการก่อสร้างเราได้บัดรดีพี่น้องเอ้ย นี่ดีะครับโอเคขอบใจเด้ะจะขอบใจ,บใจมือหน้าใช้บริการอีก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปลองภัยเบื่อสุขสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอของบารัตเนาะวันนี้บารัตเอาทรายเข้ามาส่งเนาะสั่งซื้อทรายรถหนึ่งเพื่อเกี่ยมจะเพชรห้องน้ำสร้างห้องน้ำให้ครอบครัวของน้องบุญน้องบุญน้องม่อมพี่น้องเอ้แต่ก็รบาบดาสาวสาวนางสาวเพชรนี่แหละทีได้มาใช้ห้องน้ำในก่อนเบื้องตน้น เดี๋ยวทรายมาครบแล้วก็เริ่มต้นการก่อสร้าง,ลเ,ง,ง,าง,างาเลย,ยได้บัดนีดนน้พี่น้องเอ้ยทรายงามๆเลยทรายจากแม่น้ำซีน้องเอ้ยงามนี้เราดูนี่ยากๆเนาอพี่น้องเนาองทรายเลย เดี๋ยววาระก็จ่ายางเงินไปเนาะจับนวนแปดแสนกี้พี่น้องไงสร้างซื้อไปวันนี้จ่ายไปก่อนละสามแสนมัดจับเนาะวัน,นิจเจอร์เพิ่มอีกห้าแสนกีบดีปเปแปดแสนหนึ่งสองสามสี่ห้า ซร้านี้การสร้างซื้อมาแต่เซโปนเขาได้พี่น้องเอ้สร้างซื้อแต่ในเมืองเลาแหละอยากริ่มต้นการก่อสร้างแล้วเนาะก็คือครอบครัวของน้องบุญน้องม่อมนี่เนาะอันนี้เฮือนของเพิ่นเนาะพี่น้องเฮือนหลังนี้แหละเป็นครอบครัวที่ว่าทุกงหญ้าคาดเขิ่นพ่อแม่มีลูกหลายคนพ่อแม่เพิ่นมีลูกหลายคนเครื่องโลเลยพี่น้องเอ้เฉพาะลูกอ่ะพกข้นนอนมาด้ รวมทั้งพ่อแม่พอดีเป็นเป๊ะเ,เนาะยูในเฮือนหลังเดียวหลังนี้แหละฟ้าสังกะสีอ้อมเนาะดิอ่าน้องม่อมก็ยูพอดีเนาะเดี๋ยววัลัจ่ายเงินก่อนเอาเงินเด้อจ่ายเงินอยู่นี่เลยโอเควันนี้จ่ายไปก่อนแลวสามแสนแล้วยังห้าแสนีีจ่ายอยู่ อยู่นี่ดีรวมกันก็พอจะว่าแปดแสนทั้งหัดครับโอเคขอบใจด้อแต่ขอบใจมือหน้าใสบริการอีกมนน้องอมอมเอาน้ำม,มาฮับเลย้เบริไปให้ไบอมบอมวันนี้บริไปนาอนี่แหละคุดยุบบอลนี่หล่น้องเอ๋สี่ท่อลงไปเรียบร้อยแล้ว ใส่ฝาปิดเนาะอันนี้ก็สร้างเขาเจ้าคุดมดมือเลยพี่น้องเลยจังได้สำเร็จเนาะที่ท่อท่อปูนที่ร้อยนี่บรับซื้อมาสี่ท่อกระเม็ดป่ายเนาะน้องมอนันจักไปใส่เนาะโอเควันนี้พี่น้องอเลยคลากแล้ววันนี้บรับก็เห็นเพิินเนาะบ่มีห้องน้ำขอขอัวนี่นะ สามสี่หลังเฮือนนี่บ่มีห้องน้ำทรายวละก็ขึดอีตนทรงสารพี่น้องเอ้ก็เลยขึดแผนลแล้วก็สร้างแผนขึ้นมาเนาะระดมทขึ้นเพื่อสร้างห้องน้ำเพื่อซอยเหลือพัฒนาซอยเพิ่นเนาะอีตนเพิ่นเนาะพอแม่ไม่ลูกกลายคนครึ่งโหลลูกอะ่ะหาเลี้ยงลูกเนาะหาเงินมาซื้อข้าวกินเฮ็ดให้ให้กับบกว้างป่าได้เพิ่นนั้น ในเขาประมาณสาวสาสิบซอบนี่แหละลูกหลายคนเนาะบวกทางครอบครัวพ่อแม่แน่เขากินทันพวกุ้มปี่ตรงเด้ซื้อเดี๋ยวนี้ทั้งเพลกเนาะเขาหนึงซอบหุกเจ็ดเสนเจ็ดเสนปลายกว่ากีบต่อห้าสิบกิโลกรัมพี่น้องเอ้ยข้างระบากแหละเคิดเคลื่อน,อนหลังน้นอยๆหลังนี้แหละพี่น้องเอ้ยแอมฝาสังกะสีอยู่กันแปดคนในะเฮือลังเดียวนี่แหละ พ่อแม่แม่พ่อเนี่ยก็เป็นประส,สน้นพ่อก็เป็นประส,สน้นแม่นี่ก็ไประเดให้พ่อนี่ก็อันมือได้่บด้ไปให้ไปยังกะไปหาหาจ้างหาค้าหาขายได้เงินมาก็ซื้อขา้าวเกินพี่น้องไยเดี๋ยน้องบุญมาแล้วโอ้งามแท้บ้าน,นี้นี่น้องบุญมาแล้วสบายดีเด้อน้องบุญเด้อ ด้วยนะอ่าสบายดีเรึยองบุญเด้อโดยสบายดีโดยโดยโดยขอบใจขอบใจยินดีนำให้บริการตีนำใส่เย็นคักเลยพี่น้องไงน้ำนี่ก็ชิมเป็นตักมาเดดงคือเก่าเลยเนาะบนเก่าแล้วใส่คักเลยนี่พี่น้องใส่ติ้งเลยน้ำลิ้นน้ำลิ้นออกแต่ปลาแต่ดง อ๋อคักค่ะค่ะเอามื่อนี้ไม่ได้ไปให้บรอน้องบุญแล้วเราเชียร์ยังให้นะยั่งพักบอดลือจังไรอ๋อน้องบอสบายอันน้องมอมฮั้นน้องบุญนี่มีผู้ใดบอสสบายอีกละอ๋อบอสบายที่ต่อก็เลยเนาะอืมอันจักมือเลยสอบสามมือแล้ว เอออันน้องมอฟได้เป็นอะไรดีแล้วคลใคยๆแน่นอนเมื่อกี้ได้เห็นน้ำเอาน้ำออกมาเอาน้ำมอตางกันอย่างวัจนคนเอออันไปกวดละมอวัดได้ไเหมือนนั้นนะเราไปอยากไปกวดบ่ไปกวดใช่ไหมเอาแล้วเป็นอยังเราอยากไปยัดเข็มยัดเข็มสักยาหมอแล้วแบบนี้มันกระโดดแล้วขนาดนี้เป็นไข้มันให้มันดีเองยากแล้ว เพราเองโอ้ปดดแล้วเนาะจนจนทิศเลยเหันแต่บาลัดเข้ามามื่อนั้นเนาะเอาหินนี่เข้ามาก็สออกสามมือเลยเด้สามมือสมมีอส่มือเลยใครก่อนนั้นนี่ก็สามมือเลยสีฮอททิศเลยอยานเข็มเนะาะยันหมอเนอะานะยันหมอก็ดีเลยที่สะนะ <c oughs> ดีใครมันต้องเป็นใครเลยสิตี้ยนันอันนั้นเด้อใครไปนเนี่บปรี้พูดใดวะ่ะ น้องผู้ใด้ไงพูยิงเขาบอกน้องผู้หญิงเขาบอกใครต่อ,อเออระวังเล้วยันใครติดต่อนะอย่างใครแบบแพร่ระบาดอย่างงนะี้ยอย่างมันติดกันพ่อ้องหม้อมาได้วย่นนะพ่อ้องบุญมาได้วย่นมาได้ฮะม,มาได้ขายอ๋อม,มาได้ขายเครื่องขายเครื่องตลาดกันเนาะเลยเลยเลย หัได้เงินซื้อเท้าซื้อน้ำซื้อของอยู่ห้องเก่งเนาะน้ำบุญก็แต่งโตวสวยขนาดมันี่เนาะเป็นแว่นเลยสุดยอดสุดยอด,ด,ยอ,ดอ่าแต่บ้านบา่ใส่เสื้อคลุมหมอนเนาะพอดีอบขาวเนาะฝเิียยังให้ข้อมือยังขาวปปนนี่เนาะขาวเลยน้องบุญสุดยอดเลยน้องบุญน้องมอมน้องมอมในบวัวขาวไปเด้น้องมอมในสีเข้มน้องมอมเป็นน้องสาวผู้ติดเจ้าเลยนะเนาะน้องมอมเนาะ ติดไถ่น้องน้องทรายน้องทรายอีกผู้นึงเหมือน,นบ่น้องมอมติดน้องทรายอ๋อ,อนี่น้องบุญน้องบุญแล้วน้องทรายผู้นึงเนาะน้องทรายผู้นึงแล้วจากน้องมอมอืมอืโอ้แดดคักมานเนาะแดดเจอจาคักอะไรเริเ่มตาขนาดมาม่าบอยโอเคแล้วบัดนี้ได้ทรายได้อย่างมาเรียบร้อยแล้วมีจะเริ่มต้นก่อ,อแล้วแล้วบัดนี้หินก็มาแล้วครบแล้วน้ำ น้ำกระตักเอาอยู่หัลล์ละฟ้าควายหลายเลยเนาะควายขกินหญ้าเน,นี่ยเซลเซียลอ,อยผูกฟ้าผีดนอรรรร้องคนควายกันล้านนี่นิขายบดีห้วยได้หลายล้านเติมเนาะน้ะนอบุญเนะ<ด> <c oughs> าะงจะโตเลียงควายเขานะเรียงควายเขาสองสามโตอ๋อมันได้ลูกกับปั่นกันเนาะ คารวมันได้ลูกปีละสองโตสองโตในกระปั้นพูละตแล้วเนาะขาได้สี่โตกระปั้นพูละสองผลมาตกจังมือแล้วน,อน้องบุญมาตกหลายมือเลยลายมือแล้วเนาะเขาให้มาตายมันเราปรจักษ์ตายง่ายดกอกเนาะเสียเงี้ยให้ทรงนี่พอดีคักแล้วยามตายคักเลยจอยลาเติบน้องหม่อมก็เนาะ <laughs> นั่นใครจะเป็นสาวขึ้นไหมนะ <laughs> เออุ่นน้องมอมหยางมาหาเลยพี่น้องเลยอสวยขึ้นสวยขึ้นเป็ยจังใดเป็ยจังใดบินหัวอ่ะบินหัวเจมหัวถือขี้คายอยู่บนนี้หรือจังใดคายายแล้วคายายแล้วอ๋อ นาตาจุดซีดหลายเติบเนาะใครอันนั้นนะนี่ใครชีเป็นใครสีเต็มสาวนะใครสิเป็นสาวขึ้นไหมเด้เคนนะาจุดขาวเลยเน,ะนาะนาซีดไปลยเติบหุ่นก็นจะด,ดีเลยใครยืดห้างนะเคนบได้ไปให้หลายมือเติบเนาะนเป็นใครเป็นหกมือเจ็ดมือนี่เลยเด้แมนบอกเป็นยังครับโบไปกดนะ ยันหมอบ่กยันเข็มบอยันเข็มช่างหยาบวะไปได้กินข้าวกินน้ำแล้วบวะชาวมาเนี่ยกินแล้วเนาะกินข้าวกับยัางชาวเนี่ยกินข้าวกับน้ำไม้อ๋อเดี๋ยวไพ่ไปหาน้ำไม้แม่ไปหาแม่ไปกับไพ่ไปกับน้องอ๋อสูงที่ช้ำกันแล้วเนาะมอมกับบุนเนี่ย ยังยังบ่สู้กว่าดอกแต่ว่าไกลแล้วเบิ่งยับคติดๆเบิ่งหั่นไกลเด้อพี่น้องเอ้ยบจับ่ซ้ํากันเนาะเอาติดกนีเออยืนีๆบัดนี้น้อยเนาะว่าน้อยยังน้อยสู้กว่าบ่เออบัดนี้อันเป็นนําันนันเนาะเกือบอะนะอืมเกือบ กือบมอมแปรกว่าเกือบต้องบุญหนากว่าเม่นเม่นไหมจะได้ป yeah. so ีนาหนี่ปีนาเนี่แบบมันกินข้าวเลยนะปีนาเนี่นยนกมอมกินข้าวเลยความสูงขัดก้องงามเนี่งามไปคนละแบบคขอมงามเนี่น้องสาวนี่งามนิดนึงบัดเอือดงามนิดนึงดอยดอยดอยข่าวกับจะจะนอเดทได้ไหมนี่นะเชื่อเดทซาดซองมันก็เลย ันเฮ็ดให้แบบเอฟเฟกมันสะท้อนเข้ามาแบบน่าใสเลยฝนบ่ตกก็หลายมือเลยเนาะเข้าให้สจบ่เฮี่ยวมาแล้วเข้าให้นะพักจากมือเลยบริเสียาให้ชกชามือเลยเออแต่้องคายบริด้ไปเลยอ๋อโดยโดยสบายไปดนสิ่ได้ห้องน้ำล้วได้บุญได้มอมไป อาบน,น้ำกอ็อาบอยู่ห้องน้ำนี้บัดนี้น้ำบาดาลบาลัดกับน,น้ำบาดาลบ่อบาดาลบาลัดกับเจอ้อะไรแล้วแต่เมื่อน,น,นั้นเนอ้องใส่งบประมาณไปหลายเตอบพี่น้องเอ้ปกติน้องบุญน้องมอมจิไปอาบน้ำอยู่อันน้ำซีบด้วยพี่น้องเอ้น้ำซีน้ำพุดคุ้น่ะครนะกันบอกว่าอาบอยู่ห้วยอยู่ป่านะห้วยอยู่ป่าแคบ,บาๆมาประมาณสองร้อยเมตรไปแต่นี้่น้ำนี่ใส่คากโยนน้ำแทนแต่ว่า,าไก่แะไร ทางลงไปก็ขี้ต้มบาราไปเบิ่งมันโอ้ยพี่น้องขับโฟตโต้ขี้ต้มแล้วไนดะ้ทางขี้ต้มแล้วก็มื่นพร้อมเนาะแล้วก็มันโกอีนะไปกันทค่ำเครื่องกับย่านอยู่ป่าอยู่โด่งบนผู้หญิงผู้หญิงเนาะแล้วก็หลายคนเกือบว่าจะมืดบ้านหมดแล้วคุมแถวนี้แม่มาเลยไปใช้น้ำอยอะนัึกมันบา่าอืออันนี้มีห้องน้ำนะสบายปะเนี่ยน้ำบาดาลบ่อบาดาลกระเจาะเรียบร้อยแล้ว โปมมาใส่ป๊มมาใส่ห้องน้ำในอาบอยู่นี่สบายติดดอกไฟไตไฟหุ่งเน้ะอันไฟฟ้าก็มีแล้วสบายแบบนี้อยู่นี่อาบตอนไหนก็ได้เนี่ยเยน็นมีโฮมโกไม้เนี่ยไม่ชักทองนั่งทางหลังนสวยขึ้นหุ่นดีก็เก่าน้องหมอมเบิง้งหุ่นดังแบบในอน,นาคตเด้เอน่เลยสองไอ้น้องเนี่ยกินขาดแล้วแล้ว บบขึ้นภาษีนั่นเนาะพวกเจ้าสิมีโอกาสได้ห้องน้ำไปเลยนะบาลัดแนมเห็นบาลัดเข้ามาแต่มือทวีตอ่น,นโอ้ยแเบื้งห้องน้ำเบ้องในบ่มีเนาะใคตรตดสงสารนะการสร้าค,คลิปวิดีโอนี้กับชีบวยยาวได้พี่น้องเลยกับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของบาลัดกับฝากเบิ่งโฆษณาของบาลัดให้จบไปเลยเพื่อเปกระตุ้นใจให้บาลัดได้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบใจเอ็ซีท cool. ุกคนเด้อท se right, okay. okay. ี่ว huh? ่ารับชมของน้องเนาะที่ว่าดีห้องน้ำกับนีน้ำขอบใจหลายๆเด้อดอยดอยดอยดยดดยโอเคเอาเดี๋ยวน้องมองไปพักคอนเด้อยืนหลายยจนเมื่อยได้เห็นบาลัดมาส่ง์ใช่ก็แล่นมาแล่นมหาบาลัดเนาะเจนก็ดีใจสิได้ห้องน้ำใหม่ฮะเอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับสิบวันยาวประเด็นน้อพี่น้องเนาะ ฝากทุกคนก็ไดก็ติดตามเจอกันใ่คลิปวิด,ดวีโอถัดไปนะคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนก่อนสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายม